นี่เนื้อหมักสามรส อันนี้คือพระเอกเลยนะ ทุกวันเราจะมาคิดเมนูที่ใช้กับเนื้อหมักสามรสเนาะเป็นเนื้อที่ไม่ต้องปรุงอร่อยไม่ต้องปรุงปะโต้เอามาบดเอามาสับสับสับนะคะเนี่ยเอามาสับถ้าใครมีเครื่องบดก็ใส่เครื่องบดได้เลย มีกระเทียม หัวหอมปะตู้ผักสามสี กับพวกนี้เนาะต้นหอม ต้นหอมค่ะแล้วก็มีซอสเนาะ อ่าปะตู้เริ่มกันเห็นมอนิเตอร์แค่ไหนน้ำมัน ได้ยัง
ได้
ก็ซูมเข้าไปที่กระทะเลย
ได้นะ
ได้ยัง ใส่น้ำมันนะคะ ร้อนไหม เอาตัวใส่ใส่
กระเทียม
ใส่เนื้อที่เรา
จ้ะ
บดปั่นก็ได้นะสับก็ได้ แล้วแต่ เดี๋ยวนะ อ่ามันยังใหม่
แต่ว่าเดี๋ยวต่อไปก็จะกลายเป็นมืออาชีพอินชาอัลลอฮ์ นี่คือเนื้อหมักสามรสตราคารัสนะคะ ฮะ ดาวเด
อย่างละสองช้อน เพื่อแบบ ให้ ให้มีรสชาติแบบที่เข้มข้นขึ้นให้
เปรี้ยวเปรี้ยว
อ้าว เยอะไปไหม
ใส่ครึ่งหนึ่ง
ช่วงนี้ โอเค เดี๋ยวจะเป็น โอ้หอมมาก วันนี้มีแต่เนื้อนะคะ ได้ยัง ได้แล้ว อ่าได้แล้วเราก็จะใส่ผักสามสีนี้นะคะ
ใส่ครึ่งหนึ่ง
หาซื้อได้เนาะมันมีขายสำเร็จรูป ครึ่งหนึ่ง โอ้น่ากินมากเลย
โอ้ย ครึ่งครึ่ง
ฮะครึ่งนึง เกือบแล้วเกือบใส่หมดแล้วทุกคน
หมดก็ได้เราใส่ข้าว
ฮะ ใส่หมดก็ได้ใช่ไหมใครชอบ
มาไป โอ้เริ่มน่ากินแล้ว
ตรงนี้ใส่
หนึ่ง
ต้นหอมอันนี้คือผักชีต้นหอมนะคะปนกันแต่ว่ามันจะไม่ค่อยสดแล้ว
อ่าใส่ครึ่งหนึ่ง
หรือมาจากตู้เย็นนะคะไม่ซีเรียสนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราผัดมันก็หดเอง
ครึ่งหนึ่งเอาอีกเหรอ
เอาครึ่งนึงทำไง
ไม่เป็นไรใส่เลย
ไม่ชอบดู
ที่จริงไม่ใส่ก็ได้
ที่จริงก็ไม่ใส่ก็ได้เนาะแต่ว่าเราใส่โอ้เสียได้กับอันนี้ ใส่เยอะเกินตับบอแต่ว่ามันมีประโยชน์เนาะผัก ที่เราจะล่นเวลานะคะ เราก็ทำไข่ ตักแบ่งใส่จาน กล้อง มีมีรีบจัง อ่ะ เดี๋ยว
นี่ทั้งสามลูก
อ่ะสอง พอต้องแบบช้าๆเบาๆนะคะ ใส่เยอะเกินอ่ะ ทุกคนอยาก ทำเด็ดละได้แล้ว เดี๋ยวเราจะกด
ต้องมาทำ
ถูกใจคนที่ได้
อะไรถ้าไม่พอ
เสร็จแล้วหนึ่งกล่องจริงๆ